สวัสดีครับชาวลัคนาราศีเมษ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายนชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับการงานการเงินความรักสภาพแวดล้อมสิ่งต่างๆที่เป็นไปนะครับชาวลัคนาราศีเมษนั้นนะครับในช่วง เดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับดวงชะตานะครับ คันลองนะครับการเดินไปคุณจะมีอารมณ์วิถีเกิดขึ้นนะครับลบๆทางจิตนะครับมีเรื่องให้คุณคิดลบมีเรื่องให้คุณคิดมากมีเรื่องให้คุณมองอะไรบางอย่างลบๆได้นะครับเพราะนั้นพยายามหาสิ่งบวกๆเติมเต็มกับชีวิต นะครับเช่นฟังธรรมปฏิบัติธรรมหรือคิด ไปในเชิงบวกนะครับพยายามมองโลกบวกๆเข้าไว้นะครับเราจะเกิดสิ่งดีๆกับชีวิตนะจะมีบางอย่างมาทำให้จิตใจของคุณนั้นนะถอยหลัง จะมีบางอย่างทำให้จิตใจของคุณถอยหลังเช่นคิดไปข้างหลังคิด ไปแล้วมันไม่ก่อประโยชน์นะครับนะฟุ้งซ่านนะครับดวงยังแปะแปลอย่างหนึ่งว่าจะมีคนจ้องจับผิดคุณ จะมีคนจ้องจับผิดคุณจะมีคนมาก้าวก่ายในสิ่งที่คุณทำ จะมีคนมองคุณไม่ดีนะครับนะจะมีคนมีเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงาน หรือคนใกล้ตัวเนี่ยนะครับจ้องจับผิดในสิ่งต่างๆที่ดำเนินไป ท่าทีการแสดงออกต่างๆในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะครับบางทีเนี่ยให้คุณระวังอารมณ์ นะครับจะพาคุณไปสื่อสารนะครับหรือทำอะไรต่างๆที่ไม่เหมาะไม่ควรนะครับต้องระวังการพูดการสื่อสารก่อนจะเอ่ยเอื้อนคำพูดก่อนจะสื่อสารออกไปนะครับให้คิดให้ดีก่อนนะครับนะมันจะทำให้คนอื่นมองคุณไม่ดีในระยะยาวได้ อีกประการหนึ่ง จะมีคนใกล้ตัวมาสื่อสารหรือทำอะไรต่างๆนะครับนะให้คุณล่วงรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ นะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับหรือว่ามันเป็นลักษณะที่ว่า เขาสื่อสารหรือทำอะไรบางอย่างทำให้คุณรู้สึกไม่ดีก็ได้นะครับนะในดวงชะตายังเอื้อให้คุณทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานหรือมีญาตินะครับหรือมีคนใกล้ตัวบางคนต้องทะเลาะขัดแย้งนะครับวิวาทะนะครับโต้แย้งขัดแย้งกันได้ด้วยนะครับในดวงชะตาระวังการจดการขีดการเขียนการเซ็นต่างๆในช่วง สัปดาห์แรกนะครับแต่พอประมาณปลายเดือน ไม่ใช่สี่พฤศจิกาไปจนถึงสิบห้าพฤศจิกายนชาวลัคนาราศีเมษจะดำเนินจะติดต่อจะสื่อสารจะทำอะไรต่างๆจะไปในทางที่ดีจะได้รับความร่วมมือนะครับจากผู้อื่นเป็นอย่างดีในท่านไปที่ทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มเป็นก้อนหลังวันที่ ห้าพฤศจิกาไปจนถึงประมาณสิบห้าพฤศจิกายนนั้นจะได้รับความร่วมมือเกื้อกูลผลักดันเป็นอย่างดี นะครับให้เน้นผลสำเร็จเป็นทีมนะครับในดวงชะตายังเอื้อให้ชาวลัคนาราศีเมษ อาจจะมีปัญหาบริเวณปากขอบปากช่องปากนะครับส่วนท้อง นะครับเกิดขึ้น อีกอย่างหนึ่ง มันยังหมายถึงอีกอย่างหนึ่งว่า ชาวลัคนาราศีเมษจะมีการเดินทางไกลมีการจรลีออกจากถิ่นมีเรื่องให้คุณใจร้อนรุ่มร้อนเล่าร้อนนะครับชาวลัคนาราศีเมษยังหมายถึงอีกอย่างหนึ่งว่า นะครับคุณจะทำอะไรต่างๆรวดเร็วมากขึ้นนะครับนะให้คิดให้รอบคอบในการดำเนินทำอะไรต่างๆคุณจะปราดเปรียวมากขึ้นด้วยนะครับระวังสายตาเจ็บตาผมเข้าตาชาวลัคนาราศีเมษคุณจะเนื้อหอมดึงดูดนะครับเพศตรงข้ามมากขึ้น ตรงนี้เป็นช่วงเสน่ห์แรงเสน่ห์นิยมนะครับ ในดวงของคุณจะได้กินของอร่อยนะครับได้เสื้อผ้าได้เครื่องประดับได้เครื่องแต่งกายใหม่หรือได้ ทำอะไรต่างๆเกี่ยวกับร่างกายให้คุณนั้นดูดีมีบุคลิกภาพที่ดีมากขึ้นจิตใจคุณจะโฟกัสไปในเรื่องของเงินเงินทองทองมากขึ้นจิตใจคุณมองอะไรต่างๆเป็นเงินเป็นทองมากขึ้นนะครับบางท่านจะมองหาช่องทางใหม่โปรเจกต์ใหม่กิจกรรมใหม่หรือมีไอเดียใหม่บางท่านเกิดโปรเจกต์ใหม่งานใหม่ job ใหม่หรือมี job เล็กๆนะครับบางอย่างให้ดำเนิน ก่อให้สร้างสิ่งต่างๆนะครับชาวลัคนาราศีเมษยังเอื้อให้ในดวงชะตานั้นจะมีเพื่อนมีสังคมนะครับเพื่อนใหม่ๆเข้ามา connection ใหม่เข้ามาหรือแม้กระทั่งมันยังหมายถึงอีกอย่างหนึ่งว่านะครับจะมีเพื่อนเก่าๆที่ไม่ได้ติดต่อกันนานติดต่อเข้ามาด้วยในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะครับ ใช้วาทศิลป์ใช้คำพูดให้ดีจะนำผลประโยชน์ต่างๆมาสู่ตัวคุณ นะครับนำสิ่งที่ดีมาสู่ตัวคุณท่านใดเป็นนักค้านักขายนักธุรกิจ ชาวลัคนาราศีเมษนั้นนะครับนะให้ใช้การสื่อสารให้เป็นประโยชน์นะครับนะให้ใช้ช่องทางในการขายต่างๆให้เป็นประโยชน์ในช่วงสี่พฤศจิกายนถึงสิบห้าพฤศจิกายนมีโอกาสทำเงินได้ดีมีโอกาสกราฟทางการเงินสวิงขึ้นแต่สำหรับท่านใดทำงานประจำมีรายได้ช่องทางเดียวนั้นนะครับในช่วงนี้รายจ่ายของคุณนั้นค่อนข้างเยอะบางท่านมีภาระจ่ายไปกับหนี้สินเก่านะครับ ในช่วงเดือนนี้ในช่วงครึ่งเดือนนี้ยังต้องระวังการจ่ายไปกับคดีความการจ่ายเงินไปกับสุขภาพการจ่ายเงินไปกับเพศตรงข้ามการจ่ายเงินไปกับบุตรบริวารนะครับต่างๆแม้กระทั่งการจ่ายเงินไปกับการเข้าหาสังคมต่างๆของคุณยังมีเข้ามาชาวลัคนาราศีเมษนั้น ในดวงชะตาอาจจะมีเพื่อนฝูงติดต่อเข้ามา พูดคุยในเรื่องเงินเงินทองทองกับคุณหรือคุณนั้นมีการคุยกันในเรื่องของผลประโยชน์ทางการเงินบางอย่างกับคนใกล้ตัวแม้กระทั่งกับคู่ครองคนรักของคุณอาจจะมีการคุยกันในประเด็นต่างๆเกี่ยวกับเงินเงินทองทอง ท่านใดที่ทำงานร่วมกับคนรักปรึกษาคู่นะครับให้มากนะครับในดวงชะตาในเรื่องของดวงดาวนั้นนะครับคุณจะมีการคุยกัน นะครับ ในเรื่องของผลประโยชน์ทางการเงินต่างๆนะครับมากขึ้นสำหรับท่านใดที่เป็นนักธุรกิจ นะครับในด้านของการงานชาวลัคนาราศีเมษการงานนะครับจะเริ่มขยับตัวไปในทางที่ดีมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือแต่รายจ่ายของคุณนั้นค่อนข้างเยอะนะครับนะเงินเงินทองทองได้ซ้ายออกขวาเนี่ยนะในดวงชะตาเนี่ย นะครับ ท่านใดที่เอางานเก่าที่เคยเป็นรายได้เป็นอะไรต่างๆมาทำมาก่อมาสร้างพอที่จะมีเงินเข้ามานะครับนะแต่ผมระวังในเรื่องของการที่จะมีสภาวะหนี้สินที่เพิ่มพูนพอกพูนมากขึ้นหรือแม้กระทั่งรายจ่ายที่คุณนั้นควบคุมมันไม่อยู่ที่มันจำเป็นต้องจ่ายแม้ไม่อยากจะจ่ายนั้นเกิดขึ้นกับดวงชะตาคุณในด้านของความรักชาวลัคนาราศีเมษนั้นมีโอกาสที่จะ มีเด็กมาชอบนะมีเด็กมาชอบมีโอกาสได้กินเด็กหรือแม้กระทั่งคุณไปชอบเด็กนะครับช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์นิยมเสน่ห์แรงนะครับแม้มันยังหมายถึงอีกอย่างหนึ่งว่ามีเพื่อนมาจีบเพื่อนร่วมงานมาจีบหรือคุณไปชอบเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อน อ่า connection ใกล้ตัวนะครับเอางานไปบังหน้าในความสนิทสนมกลมเกลียวเพื่อจะคุยกับใครก็ได้นะครับหรือแม้กระทั่งมีใครบางคนเอาความสัมพันธ์ใกล้ชิดนะครับมาคุยกับคุณก็ได้นะครับนะเพื่ออยากเข้าหาคุณก็ได้นี่คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษ ในด้านของความรักชาวลัคนาราศีเมษที่โสดพอจะมีคนที่เข้ามาให้พูดคุยนะครับนะในดวงของคุณเป็นเช่นนั้นเพราะคุณนั้นจะเสน่ห์แรงนะครับบางท่านได้กามอารมณ์มีถ้าเป็นผู้ชายก็จะมีอารมณ์ทางเพศมากขึ้น นะครับถ้าเป็นผู้หญิงนะครับก็จะเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามให้เข้าหาไปไหนมาไหนกับผู้ชายสองต่อสองระวังการถูกปลุกปั้ม นะครับนะจับปั้มมาทำเมียนะครับนะคุณจะต้องระวังหรือชาวลัคนาราศีเมษที่ชอบเที่ยวกลางคืนระวังเสียตัวนะครับระวังเสียตัวในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายนนะครับดวงชะตาของคุณนั้น เป็นไปเช่นนี้นะครับหรือท่านใด รอ รอเป็นลักษณะ งานด้านวิชาการทำงานด้านวิชาการในช่วงนี้เนี่ยจะเป็นไปได้ดีพิเศษด้วยนะครับนะไม่เป็นคือเป็นลักษณะที่ว่า บางท่านอาจจะได้อบรมสัมมนาได้เสพองค์ความรู้ได้หนังสือได้ตำราได้เนื้อหาได้หลักวิชาได้เสพองค์ความรู้ที่ดีนะครับเข้ามาเพิ่มพูนองค์ความรู้ต่างๆในกรอบแห่งการเดินไปของชีวิต นะย้ำว่าเรื่องเงินสำคัญนะครับ นะ เรื่องเงินสำคัญนะครับนะรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะครับนะก็ต้อง นะต้องบริหารจัดการให้ดีชาวลัคนาราศีเมษนะครับ วันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ